นี่ค่ะพี่น้องไฮมันนะคะไฮมันที่ใส่สารของเจ้าของนะคะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยของเจ้าของนะคะ นี่ค่ะ เขียวงามคักเลยค่ะพี่น้องพอดีกับอีกประมาณ เดือนหน้านะคะกะจิถอนแล้วนะคะ ตรงนี้ อันนี้เป็นพันธุ์อีเหลืองนะคะ พันธุ์อีเหลืองหน่อยค่ะ พี่น้องนี่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวหัวมันนะคะ จะให้เบิ่งตอนเฮาถอนสดๆเลยนะคะ ว่าหัวใหญ่ซ้ำใดนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมานี่ ก็ถือว่าได้งามเลยนะคะ ผลผลิตก็โอเคดีอยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะเขียวงามค่ะค่ะ พี่น้องบ่มีหอดใบเหลืองนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์อีเหลืองหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่คือไฮของเจ้าของนะคะ ที่แม่นะคะก็พอนะคะพากันปลูกกันนะคะ อันนี้นี่ค่ะเบิ้ง เขียวงามต้นบ่สูงหลายดอกค่ะ เพียงเอิกนี่นะคะแต่ว่าเฮาถ้าเบิงหัวมันเพราะว่าดินมันแตกอยู่นะคะ ดินแตกดินอันนี้ขึ้นดีค่ะค่ะ พี่น้อง ผู้ใดสนใจนะคะ อยากให้มันว่าเป็นใบกูดใบยิกนะคะบ่เป็นเชื้อราบ่เป็นเพลี้ยแป้งนะคะ หัวใหญ่หัวดกนะคะ สามารถทักเข้ามาได้ที่เพจนะคะของเฮามนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ หรือช่องทาง YouTube นะคะ ศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด สาม แปด มนรักส้มตำเกษตรก้าวหน้านะคะ เดี๋ยวจังใดอ่ะ จะพาไป เบิงหัวมันนะคะที่เพิ่นถอนแล้วนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ตรงนี้คือมาเบิงอีกส่วนหนึ่งที่ท่านได้ถอนนะคะ เดี๋ยวไปเบิงอีกส่วนหนึ่งที่ถอนแล้วนะคะ พี่น้อง